ลุงไม่สอนสักนิดเหรอ
เรื่องกู
เอาหน่อยเดียวก็ได้
เรื่องมึง
ก็ได้ฉันซ้อมเองก็ได้ไม่สอนก็ตามใจ ดูที่จะเก่งจริงไหมลุยใหญ่ตายตาย ลุงสงสารฉันนะสอนฉันเถอะอยากให้คนอื่นรังแกฉันเหรอลุงลุงไม่รักหลานแล้วเหรอครับลุงสอนฉันเถอะมีอะไรเกิดขึ้นฉันรับผิดชอบจริงๆแม่ไม่อยู่แล้ว
กูนี่เวรกรรมจริงๆ
นะลุงนะ
เนี่ยกูมันอดใจอ่อนไม่ได้เอากูจะสอนให้
ชยโย
เออ เมื่อกี้นี่ลอยหน้าต่อไปนี้ลอยหน้าไม่ได้แล้ว
เอาทำไม
คู่ต่อสู้มารู้แล้วว่าลอยหน้าหลอกล่อมันตอนนี้ต้องสลับขา
ฮะ
ลอยหน้าด้วยสลับขาด้วย
จริงอ่ะ
เออจำไว้ดูไว้แล้วจะเอาไปใช้มันจะได้ผล มา
ขอบคุณครับ
เออ
เลย โอ้ลอยหน้าด้วยสลับไทยไม่ชอบมามานึกไว้เลยเนี่ย นี่เหรอ ไม่ยากไม่ยากเท่าไหร่ แล้วลอยหน้าด้วยอีก มันทำพร้อมกันหรือเปล่าเนี่ยลุง
พร้อมกันพร้อมกันดูด้วยดูดู
ดูดูดู เออ จบจบจบขนาดไม่เลยไม่เริ่มเลย ลอยหน้า เออมันก็ มันจะยากอยู่นะ ถ้าลุกมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชุบชุบชุบ อ่าแล้วคอแล้วแล้วพอลอยหน้าแล้วซอยอุ้ยซอยลุงลุง
แล้ว
พอลอยหน้าแล้วซอยขามันติดกันมันไม่อย่างลุงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันมันมันขามันขัดกันเลย
นี่มึงจะเอาไหมเนี่ย
อยากได้แต่เดี๋ยวก่อนได้ไหมลุงซอยไปก่อน
เอาดูดู
ลุงลุงซอยเหรอกำลังดีนะเอายังไงเอาครับซอยเข้าลงซอยเข้าลงโอ้ยซอยดีลงแจ๋วเลย หยุดสักที
ไอ้เฮ้ย มึงทำอะไร
กูกำลังลำตัดปืน
อ๋อตัดปืนต้องลำด้วยเหรอ
กูคนมีครูบาอาจารย์
คนมีครูบาอาจารย์ลำตัดปืน กูให้มันตัดปืน กลับมาลำไอ้ยา
จะโอ้ยเฮ้ยอะไรอีกแล้ว
มึงบอกกูมาใครสั่งสอน ใครยุยงส่งเสริมมึง
ใครอ่ะ
รับผิดชอบเว้ยรับผิดชอบ
ยังไงอ่ะ
ลูกผู้ชายกลัวอะไรวะ รับผิดชอบมึงจะมาหากูทำเหี้ยอะไร
อุ้ย เอาเอาอย่างนั้นเลยนะ
บอกกูมา
ได้ลูกผู้ชายกล้าทำมันกล้ารับ
แน่
ไม่ต้องไปถามใครไม่มีใครสอน
เยี่ยม
นอกจากลุงไอ้หยอย
ใช่เลย
เย้
อ่ะ
ไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจริงๆอะ
ใช่เลย กูถามมึงสักคำหนึ่งฮะ มึงกลัวกูบ้างไหมเนี่ย มึงตอบสิมึงกลัวกูไหม
กลัวกู
มึงกลัวไหม
กลัว
ถ้ากลัวมึงไปเอาพัดลม ตัวนั้นมากูทีเร็วๆไปเอามา
ไหนวะ
พัดลมใคร
ของใครก็ไม่รู้ไปเอามา
สอยดาวได้
นั่นแหละ
ทางไปไหม
มึงกลัวกูมึงต้องทำ
อ๋อตอนนี้ไม่กลัวแล้ว กูลงไปที่จะได้โดนต้นตีนครับ เออ ถ้ามึงอยากได้พัดลมแล้วก็มึงเอาเรือบินไปเลยกูให้สองลำ
ไหนวะ
โน่นกำลังหมุนอยู่นู่น
ไอ้ย้อย
อะไร
มึงทำแบบนี้มึงเอาใหญ่แล้วนะ
เออ
เดี๋ยวนี้มึงเอาใหญ่แล้วนะ
เออเอาใหญ่ก็เอาทาง
เถียงเขาไม่ต้องฟาด
ฟากไปกูสูงตกไปคอหักตายใครรับผิดชอบ
เถียงไม่เคยข้างกูโค
กูไม่มีแอ่งลง
มึงซ่านักนะ
ตาไม่ตาไม่รู้กูเยี่ยวเป็นกอง
ไอ้ย้อย
อะไร
มึงจะเอากับกูใช่ไหม
มึงยอมเปล่าเรา
แฮ่ลุงเพราะเพราะไอ้เท่านั้นน่ะไอ้เท่านั้นน่ะ
เออมันชวนกูอ่ะ
โอ้แล้วลุงความจริงซะด้วย
ก็ได้ ในเมื่อมึงต้องการอย่างนี้ก็ได้ เฮ้ย เฮ้ย
ลุงลุงไอ้เท่าขีดวงทำไม
ให้เราเล่นอีกาฟักไข่มั้ง
เอามาสิ
เดี๋ยวกูจะฟักไข่มึงไอ้ยานั่งลง
นั่งนั่ง
ไอ้ย้อยนั่งนี่
นั่งแล้วนั่งแล้ว
นั่ง
นั่งแล้วว่ะ
แล้วหันหลังชนกัน
อ้าวทำไมต้องหันหลังชนกัน
เอ๊ะ ไม่ใช่เดือนสิบสองนะเดือนห้านะ อย่าหันหลังชนกัน
มึงคิดอีกแล้ว
ชนกันเดือนสิบสองนี่มันอะไรอะลุง
คิดไปถึงไหนนะฮะ
หันหลังชนกันเดือนสิบสองอะไร
หมามันกิ๊กกัน
แค่ มากิ๊กกันเป็นยังไงอยากเห็นจัง
ไอ้เวร
หลังชนกันแล้วทำงานไป มีคนเล่นมีปืนไปกูจะกลับไปเอาข้าวถ้าหากกูมา ปืนแล้วไม่เจ็บข้าวก็ไม่ต้องกิน ไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอุ้ยกูแทบตายเลยลุงครับลุง